สวัสดีครับ Bar ton de' ครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดค็อกเทลชิมคือเก่าครับ เนาะเป็นค็อกเทลง่ายๆคือเก่าครับ ตามสไตล์บาร์ของเราเนาะ อ่ะค็อกเทลมื้อนี้ก็มีชื่อว่า Campari Soda ครับ เป็นค็อกเทลที่เตรียมง่ายบ่ต้องใช้ อุปกรณ์วัตถุดิบหลากหลายครับอ่ะมาเบิ่งครับอย่างที่หนึ่งก็คือ Campari ครับ อย่างที่สองเป็น น้ำเลมอนครับมันน้ำมะนาวเนาะ lemon juice fresh lemon juice ครับผมน้ำมะนาวคั้นสดครับ อย่างสุดท้ายก็คือเป็นโซดาครับ แล้วก็มื้อนี้ผมตกแต่งด้วย เลมอนนะครับเป็น แว่นครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลย เติมน้ำแข็งครับ เติมแข็งครับ ต่อไปก็เป็น Campari ครับ วันนี้ผมใส่45 ml ครับ ต่อไปครับ น้ำเลมอนครับผมใส่15 ml ครับ นิดเดียวเนาะเพิ่มความเปรี้ยวครับ กะ คนก่อนครับ เสียงดังนิดนึงครับ โอเคครับ สุดท้ายครับตบด้วยโซดา เดี๋ยวผมขอคนนิดนึงครับ โอเค สุดท้ายเราก็ garnish ครับด้วย เลมอนครับผม เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาชิมกันครับ โอเคครับ โอเค ตามปกติครับ เหมือนทุกคลิปเนาะ เราก็จะมาชิมรสชาติครับ ก็จะมีความขมของ Campari ครับ เพราะว่า Campari จะเป็น แบบที่ออกรสขมๆครับ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวของ เลมอนครับ สากๆขึ้นมานิดๆนะครับเนาะ ก็เหมาะสำหรับดื่มก่อนอาหารครับ เนาะ เป็นเหมือน aperitif ครับ เป็น เปิดต่อมรับรส โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้นำเด้อ Bar ton de' ครับ